นักเศรษฐศาสตร์ของ Goldman sachs คาดการณ์ว่ากระทรวงการคลังสหรัฐจะมีเงินสดไม่ถึง 30,000 ล้านดอลลาร์ภายในวันที่ 8 หรือ 9 มิถุนายนนี้ ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าทางกระทรวงอาจมีเงินไม่มากพอที่จะชำระหนี้ขั้นต่ำตามพันธกรณีทางกฎหมาย การประมาณการดังกล่าวพิจารณาจากความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงมีโอกาสอย่างมากว่ากระทรวงการคลังจะจ่ายเงินช้ากว่าที่คาดการไว้ และทำให้กระทรวงเริ่มขาดแคลนเงินสดภายในวันที่ 1 หรือ 2 มิถุนายนนี้ ก่อนที่จะไม่สามารถชำระหนี้ขั้นต่ำได้ในวันที่ 8 หรือ 9 มิถุนายน เนื่องจากเงินสดลดลงสู่ระดับต่ำกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์ นายอเล็กฟิลิปและนายทิมครูปานักเศรษฐศาสตร์ของ Goldman sachs ระบุหมายเหตุถึงลูกค้า เงินสดของกระทรวงการคลังลดลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการใช้จ่ายของรัฐบาลกลาง และไม่สามารถเพิ่มการกู้ยืมสุทธิจากสาธารณะได้ เนื่องจากถูกจำกัดเพดานหนี้ไว้ที่ 31.4 ล้านล้านดอลลาร์ ขณะที่นางเจเน็ต เยเลน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐเน้นย้ำคำเตือนเมื่อวานนี้ ว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางกระทรวงการคลังจะใช้มาตราพิเศษเพื่อรักษากรอบเพดานหนี้อย่างเร็วที่สุดภายในวันที่ 1 มิถุนายน ตัวเลขณวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคมระบุว่ายอดเงินสดของกระทรวงการคลังสหรัฐอยู่ที่ 5.7 หมื่นล้านดอลลาร์ เรามั่นใจว่าสภาคองเกรสจะไม่ปล่อยให้เส้นตายมาถึงโดยไม่ดำเนินการใดๆ แต่ก็จะมีหลายหนทางที่จะต้องทำ นายฟิลิปและนายครูป้ากล่าว โดยพวกเขาได้กำหนดอัตราต่อรองว่าโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายจะบรรลุข้อตกลงเพิ่มเพดานหนี้ภายในสัปดาห์นี้ก็คือ 30% และอีก 30% สำหรับการทำข้อตกลงได้เพียงไม่นานก่อนวันกำหนดชำระหนี้